วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมปี หกแปด นะ ซึ่งเป็นวันหยุดยาวนะ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เป็นวันหยุดเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาของ ในหลวงนะ ของในหลวงรัชกาลที่สิบนะ อันนี้เป็นทางขึ้นนะ ทางขึ้นเข้ามายังที่พัก ก็ค่อนข้างชันอยู่นะ อันนี้เป็นทางขึ้น ขึ้นลงทางเดียวนะ ตรงนี้ค้อคีรินนะ ค้อคีรินเขาค้อ วิววัดผาซ่อนแก้วนะ ขึ้นมาเราจะเจอกับที่จอดรถนะ อันนี้เป็นที่จอดรถ เราขึ้นมาเราเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะ เราได้บ้านคอหกนะ มา ให้ดูบรรยากาศของ ที่จอดรถก่อนนะ พอขึ้นมาก็จะเจอกับที่จอดรถ มีที่จอดรถให้นะ ค้อคีรินรีสอร์ท ก็มีบริการรถ กอล์ฟบริการไปยังที่พักนะ แต่เราไม่ใช้แล้วกันนะ เราจะเดินนะ สำหรับผู้สูงอายุก็นั่งรถ กอล์ฟที่เขามีให้บริการได้นะ เนี่ยเขาจะมีพนักงานรอบริการ เข้ามาเรามาเช็คอิน เดี๋ยวมาทางขวามือนะ มาดูจุดเช็คอินก่อนนะ ด้านบนจะเป็นที่รับประทานอาหารเช้านะ รถกอล์ฟเอาไว้แบบช่วยขนสัมภาระนะ จุดเช็คอินจะมีห้องน้ำให้เข้า แล้วก็ มี ที่นั่งชมวิว จุดมุมถ่ายรูปนะ นะ วิวดีงามมากนะ เป็นวิวของวัดผาซ่อนแก้วนะ เดี๋ยวเราพาเดินดูไปจน สุดทางนะ แล้วเราค่อยจะพาไปดูที่พักของเรานะ เราขอพาเดินรีวิวตั้งแต่ จุดเริ่มต้นตรงนี้ก่อนเลยนะ จุดเช็คอิน มาหลังฝนตกนะ บรรยากาศดีมาก วิวด้านหลังจะเป็นวิววัดผาซ่อนแก้ว ตอนเช้าๆนี่ถ้ามีหมอกเนี่ย ตรงจุดนี้จะเป็นจุดถ่ายรูปที่สวยอีกจุดหนึ่งเลยนะ ซูมให้ดูองค์พระไกลๆนะ ซูมในระยะไกลนะ ที่พักของเราอยู่ห่างจากวัดผาซ่อนแก้วก็น่าจะอยู่ประมาณสักห้าหกโลได้อยู่นะ เป็นซอยที่จะไปยังวัดผาซ่อนแก้วนะ วิวดีมาก เราเดินทางมาถึงเวลาเกือบจะห้าโมงเย็นนะ หลังฝนตก โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆที่พักนะ เช็คอินมาได้บ้านค้อหกนะ มี Wi-Fi ด้วยนะ Wi-Fi ก็อยู่ตรงนี้นะ เป็นเบอร์โทรที่อยู่ที่กุญแจนะ พาเดินดูรอบๆก่อนนะ แล้วเราจะพาเข้าไปดูในห้องพักของเรานะ ค้อคีรินที่พักตรงนี้เป็นที่พักที่วิวดีมากๆเลยนะ อยู่ห่างจากถนนหมายเลขสิบสองอยู่ประมาณสักกิโลหนึ่งนะ วัดผาซ่อนแก้วนี่เข้าได้สองทางนะ ตรงที่เราเข้ามานี่จะเป็นทางที่เป็นเล็กๆ แล้วก็มี มีชันแค่ตอนเข้ามานะ กับชันตรงทางขึ้นมารีสอร์ทนะ แต่ก็รถขึ้นได้ทุกชนิดเนี่ย พาเดินดูบรรยากาศดูวิวรอบๆก่อนนะ บ้านพักอยู่ทางนู้นนะ มีมุมถ่ายรูปให้ค่อนข้างเยอะเลยนะ ชิงช้านั่งแบบถ่ายรูปให้เห็นวิว คือสามารถเห็นวิวภูเขาทุกจุดเลยนะ จุดที่นั่งชมวิวถ่ายรูปของค้อคีรินนะ อันนี้ก็จะเป็นจุดนั่งชมวิว ไม่ว่าจะนั่งมุมไหนนะ ก็มองเห็นวิววัดผาซ่อนแก้วทั้งหมดเลยนะ นี่คือความเด่นของค้อคีรินนะเราว่า ตรงนี้เป็นชิงช้าใหญ่ เราพาเดินดูรอบๆก่อนนะ เรายังไม่ได้เข้าห้องพักเราเลยนะ อันนี้วิวนี้ก็เป็นวิวที่ นั่งมองวิววัดแบบเพลินๆนะ เขาร่วมกับโครงการเที่ยวไทยคนละครึ่งด้วยนะ เราจองมาในโครงการนี้นะ มาในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะ ราคาเต็ม สองพันห้าร้อย ราคาใช้สิทธิ์เที่ยวไทย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นะ อันนี้บ้านคอสิบ บ้านคอสิบนี่วิวดีเลยนะ เป็น เป็นบ้านหลังที่ วิวแบบ ไม่มีใครบังนะ ข้างๆกับบ้านคอสิบ ของเราได้คอหกนะ คอหกน่าจะอยู่ช่วงกลางๆนะ ข้างคอสิบ จะเป็นบ้านคอเก้านะ บ้านคอแปดนะ บ้านนี้จะเป็นรูปทรงเดียวกันทั้งหมดเลยนะ เป็นบ้านแบบสองชั้น เป็นบ้านสองชั้นนะ ทรงเดียวกันหมดเลย นะอันนี้คือบ้านคอเจ็ด ส่วนของเราเนี่ย ของเราอยู่ใกล้ๆกับจุดนั่งชมวิวเลย ของเราเป็นบ้านคอหกนะ และจากนั้นไปจะเดี๋ยวขอพาเดินเลยแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าห้องนะ บ้านคอหก บ้านคอหกก็โอเคนะ เราว่าอยู่ในตรงจุดที่เป็นจุด ชมวิว เดินออกมาจากบ้านก็ชมวิวได้เลยนะ บ้านคอห้า อันนี้เป็นบ้านคอสี่ ลงมาต่ำๆหน่อยนะ ก็เป็นบ้านคอสาม บ้านคอสอง นี่เป็นบ้านคอสองนะ อยู่ใกล้จุดเช็คอินมากที่สุด จะเป็นบ้านคอหนึ่งนะ บ้านคอหนึ่งนี่จะ เป็นเหมือนเป็นห้องคู่นะ เป็นห้องแบบ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะ บ้านคอหนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอิน เดินไปฝั่งนู้นก็จุดชมวิว พาเดินดูรอบแล้ว แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูห้องพักของเรานะ บ้านพักที่เราได้บ้านคอหกนะ ด้านหน้าจะมี โต๊ะให้นั่งนะ มีเก้าอี้ให้นั่งชมวิวด้านหน้าห้อง กุญแจจะเป็นกุญแจล็อกแบบนี้นะ ตัวล็อกนะ ห้องเขามีกลอนล็อกให้นะ เข้ามาในห้องจะเจอกับบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะ อันนี้เป็นเตียงนอน ขนาด king size นะ แล้วดูการตกแต่งเนี้ย เนี่ย ค้อคีริน มีแอร์ มีหน้าต่าง มีประตูกระจก สามารถมองเห็นวิววัดผาซ่อนแก้วได้ ตั้งแต่นั่งอยู่ในห้องเลยนะ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้จะมีทีวี มี Wi-Fi ให้นะ Wi-Fi จะอยู่ที่เบอร์โทรศัพท์ของกุญแจนะ ไดร์เป่าผม มีไดร์เป่าผมให้ มีปลั๊กไฟให้ด้วยนะ เนี่ย มี ปลั๊กสามตาเสียบต่อไฟได้นะ มีชุดชงชากาแฟกระติกน้ำร้อนให้บริการ ร่มก็มีให้นะ ตู้เย็นมีน้ำเป็นน้ำแช่ไว้ให้สองขวดนะ ที่แขวนเสื้อผ้า ที่ตากผ้า กระจกบานเลื่อนนะ อันนี้เป็นอ่างล้างมือ มาดูบรรยากาศของห้องน้ำ ห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้ง มีผ้าม่านกั้นไว้ให้ ห้องน้ำเขาดูโล่งๆสวยดีอะ เป็นหินอ่อนนะ มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็เป็นอ่างอาบน้ำ ผ้าเช็ดตัวมีให้สองผืน เราจองมานะในราคาของเที่ยวไทยคนละครึ่งราคา เต็มๆ สองพันห้าร้อย บาท เราจ่ายไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท มีอาหารเช้านะ ส่วนใครที่ไม่มีสิทธิ์เที่ยวไทยคนละครึ่ง ราคาที่พักเขาเต็มๆ สองพันห้าร้อย บาทนะ มาดูบรรยากาศด้านบนของตัวบ้าน จุดชมวิวด้านบนนะ แต่ละหลังเขาจะมี ข้างบนมี ด้านบนให้ขึ้นมาชมวิวนะ ดาดฟ้าด้านบน มีโต๊ะนั่งให้ มีโต๊ะรับประทานอาหารให้ มีบาร์ไว้เก็บ ของนะ แล้วก็ มีชิงช้าไว้ให้นั่งชมวิวด้วยนะ ด้านบนของบ้าน มีวิวสวยๆให้ดูตั้งแต่บนบ้านเลยนะ วิวของแต่ละหลัง ก็จะคล้ายๆกันนะ ด้านบนของทุกหลังจะเป็นเหมือนกันนะ มีชิงช้าให้นั่งเล่นนะ มีโต๊ะ มีโต๊ะรับประทานอาหารด้วยนะ บ้านค้อสิบจะอยู่ห่างเพื่อนออกไปนะ สำหรับคนที่ชอบในความแบบสงบมากๆก็ลองจองค้อสิบดูนะ ของเราเป็นค้อหกนะ คือถ้าถามว่าแต่ละหลังเห็นวิววัดผาซ่อนแก้วไหมเราว่าค้อหกนี่ก็โอเคเลยนะ วิวสวยเหมือนกันนะมารีวิวให้ดูเป็นทางเลือกนะสำหรับคนที่ชื่นชอบบรรยากาศแบบสงบแบบนี้นะ แล้วก็คนที่มาเที่ยวเขาค้อลองแวะพักดูนะ ค้อคีรินเขาค้อบรรยากาศอย่างนี้เลยนะ อย่างที่เห็นเลยบรรยากาศดีมากนะ แล้วก็อยู่ใกล้กับวัดผาซ่อนแก้ว สามารถนอนมองดูวิวของวัดผาซ่อนแก้วได้ ตั้งแต่เรานอนอยู่ในห้องนอนเลยนะ ดูบรรยากาศด้านบนด้านบนที่รับประทานอาหารของเขานะ ที่นี่มีอาหารจากด้านนอกให้สั่งนะ เราสามารถโทรสั่งอาหารจากด้านนอกได้นะ เป็นห้องอาหารในตอนเช้าเนี่ยจุดชมวิว นั่งรับประทานอาหารพร้อมวิวสวยๆนะมาถ่ายให้ดูบรรยากาศในตอนกลางคืนนะ พระเจดีย์เปิดไฟ บรรยากาศดีมากนะ เขาค้อในวันนี้มีฝนปรอยๆนะ โอเคฮะ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ บรรยากาศตอนเช้าๆของค้อคีรินนะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เขาค้อตอนเช้าๆมีลมนะ มีลมแล้วก็มีหมอกอยู่ปกคลุมอยู่ตรงยอดเขานะ เดี๋ยวเราพาไปดูอาหารเช้าของที่นี่นะ อาหารเช้าของที่นี่เขาจะมีข้าวต้ม แล้วก็เป็นขนมปังเนี่ย บวกกับวิวสวยๆ บรรยากาศดีมาก โอเคฮะมารีวิวให้ดูนะ เป็นทางเลือกสำหรับคนที่หาที่พักบริเวณเขาค้อ แถวแถวแคมป์สนหรือว่าวัดผาซ่อนแก้วนะ เราแนะนำที่นี่เลยนะ ค้อคีริน ค้อคีรินเขาค้อนะ ค้อคีรินรีสอร์ทนะ ลองตั้ง จี พี เอส เข้ามานะ หรือว่าขับเข้ามาทางเส้นทางที่จะไปยังวัดผาซ่อนแก้ว ที่นี่นะ อยู่ใกล้ ที่เที่ยว หลายที่นะ อยู่ใกล้กังหันลมประมาณสัก แปดกิโล เก้ากิโลนะ แล้วก็อยู่ใกล้ร้านกาแฟพิโนลาเต้อยู่ประมาณ สองกิโล อยู่ใกล้สุดก็อยู่ใกล้วัดผาซ่อนแก้วนะ มีคาเฟ่ มีวัดให้เที่ยวนะ แล้วบรรยากาศของที่พัก ดีมากนะ ห้องพักเขาสะอาดดีนะ เท่าที่เราไปพักมาเราว่าโอเคเลยนะ ที่พักที่นี่นะ โอเครีวิวให้ดูเป็นทางเลือกนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ